นี่ นี่ ขัดจังหวะได้
มาเปิดประตูให้หนิงหน่อย
โอ้หนิงอะเนี่ย
มาเปิดประตูให้หนิงหน่อยสิ มาเปิดประตูให้หนิงหน่อย
เร็วๆสิ
มาเปิดประตูให้หนิงหน่อยสิ
ฮะ เจรันเหรอนี่มาช่วยหน่อยสิหนิงมันอยู่หน้าห้องอะ เร็วๆนะ
มาเปิดประตูให้หนิงหน่อยสิ
อาม่าแกไม่อยู่หรอก
เจ๊มีกุญแจสำรองใช่ไหม หนูจะเข้าไปรอม้าในห้อง
ไม่ได้หรอก อาม่าไม่ได้สั่งไว้
หนูเป็นลูกสาวนะ
กฎต้องเป็นกฎถ้าเจ้าของห้องไม่ได้แจ้งไว้ก่อนใครก็เข้าไปไม่ได้ทั้งนั้น
ค่ะ ไปนะศักดิ์
ขอบใจนะ
โอ้ย
เจ้าไหนเนี่ย
หน้าตลาดอะสิ
เหรอ อืม
อือหือ
อืม
เออ
อืม
ทำไมอาม่าไม่อยากกลับไปอยู่บ้านเลี้ยงหลานอะ
โอ้โหอายุป่านนี้แล้วไม่ไหวหรอก เด็กสองคนนั้นซนอย่างกับลิงเนี่ย
ก็ไปจ้างหาพี่เลี้ยงมาช่วยล่ะเงินทองอาม่าก็มีจ้างพี่เลี้ยงดีๆก็ได้
เด็กมันต้องอยู่กับพ่อแม่ไปให้คนอื่นเลี้ยงได้ยังไงกันน่ะฉันอยากให้หนิงมันเลี้ยงเอง
ก็จริงนะ ก็มันหญิงมันไม่เข้าใจอาม่า
โหมันฟังที่ไหนอ่ะฉันน่ะโดนมาแล้วลูกมันร้องหน่อยนึงก็หาว่าฉันน่ะตามใจเด็กนะทะเลาะกันพอเสาร์อาทิตย์นะก็พายกโขยงกันไปเที่ยวแล้วปล่อยฉันเฝ้าบ้านอยู่คนเดียว ฉันน่ะอายุมากแล้วอยากจะทำอะไรอีกตั้งเยอะแยะจะฉันเฉาตายอยู่กับบ้านหรือไง
ฉันเองก็ต้องทำงานหนักไปอีกหลายปี ต้องเลี้ยงทั้งลูกทั้งผัว แค่นี้ชีวิตก็ไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นแล้ว
เอานี่ถ้าเผื่อลูกฉันมานะไล่มันไปเลยนะเจอมันทีไรนะโอ้โหมีแต่เรื่องปวดหัว
พูดถึงเรื่องปวดหัว ฉันก็มีเรื่องปวดหัวอยากปรึกษาอาม่าเหมือนกันค่ะ
มีอะไรอีกล่ะ
กันดั้มมันเป็นตุ๊ด
เพิ่งรู้เหรอ
อาม่ารู้แล้วเหรอ
เป็นตุ๊ดแล้วเป็นไงไม่เห็นเสียหายอะไรนี่ขอให้เป็นคนดีกันแล้วกัน
ก็ไอพี่เบิ้มผัวฉันนะสิมันเกลียดตุ๊ด ถ้ามันรู้นะ มีหวังมันเตะไอ้ด้ำตายแน่ๆ